ที่ตอนกลางคืนแล้วเราก็บุกหมู่บ้านเสร็จแล้วครับแต่บุกมาบ้านไม่เต็มที่นะครับบุกมาบ้านไม่
แล้วรีบครับ
เรารีบครับ เราอยาก เราหิวบอลครับเราหิวเงินบอล เดี๋ยวผมติดนี่ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาของ
ไปเลยครับเร็วๆครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับไปเอาของอันนั้นก่อน ไปเอาของในบ้านธรรมดาไปเอาแผ่นไม้ที่มันมาติดบ้านเอามาติดกันไว้ไง เนี่ยเอาของมาเนี่ยเอามาติดครับ เนี่ยครับเอาไปติดก่อนครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปด้วย อ๋อผมต้องเก็บอันนี้แล้วแผ่นไม้แล้วครับ
อะไร
เอื้อโดนแม่พูดเลย
เอาตีไปหลังรถไฟใช่ไหมอันนึง
ฮะ
ตีไปตรงนี้อันนึงใช่ไหม
มันไม่ทำอันตรายต่อเรา
แล้วไปตีไปตรงไหน
ตามใจอ่ะ
นี่ดีกว่า
เดี๋ยวไปหาไม้ไหม
ถ้าเกิดขึ้นฟ้าผ่ามันจะผ่านะ
ผ่าใส่นั่นได้แล้วก็จะไม่เป็นไรด้วย เอาติดภาพไว้ก่อน ไปช่วยกันหาด้วยพี่ก้าว
อยากไปเร็ว
นี่ไงภาพสุดท้าย
หนึ่งก็สี่สังก็สีคือเก่า
โอเคครับ ใช่ครับทุกกะต่อไป ครับเดี๋ยวเราจะอันนี้ครับทุกคน ครับหลังจากที่เรามา ไปเลย ติดไว้เฮ้ยอันนี้ติดไว้ตรงนี้ไหมเผื่อนี่ไงเผื่อมีตัวมายิงเรา นี่ยิงมายิงพี่ก้าว ไหนลองยิงไว้นะครับมันจะได้ไหม ไปยิงอะไรไม่แน่แน่มัน <laughs> ดูมันอะเดี๋ยวมัน ต้องเอาตีตรงๆไง เกลองยิงไหมครับ นี่ยิงไม่ได้อะเดี๋ยว มัน
ไม่ต้องติดหรอก
ไม่เป็นไรครับจริงใจ ไหนเอาแค่นี้ก็ยิงได้แล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรที่มันเวอร์วังครับไปดูนะครับไปดูนะครับถ่ายอย่างนี้ครับนี่ครับ สามารถทำอย่างนี้ได้ แล้วก็เห็นพี่ก้าวด้วยครับ นี่ครับเฮ้ยบ้านเฮ้ยลานปืน แวะ โอ้ผมตกรถไฟครับ ร้านปืนไปแวะไม่ได้ใช่ไหมครับ
เปิดก่อนเรียกเกียรติ
เปิดก่อนได้เปรียบแต่ถ้าเราเปรียบเทียบเธอไม่ได้อะเราเป็นแฟนเธอได้นะครับผมนะครับเนี่ย เอาขวานจามนะครับ เฮ้ยมีตัววิ่งเร็วอยู่ข้างในครับ
จัดการนะครับหัวแตกครับ
อุ้ยนี่ของผมลูกซองผม อุ้ย เอาเป็นนี่ไป
นี่ไปเถอะ
ใช่รีบไปเถอะ ครับเดี๋ยวนี้ครับเราถ่ายมาแล้วครับ ถ้าเป็นคืนฟ้าผ่าก็เราจะทดลองครับว่าเสาเนี่ยจะเป็นยังไง เสาที่เราเก็บมา ไม่ใช่คำว่าสาวนะครับเสา คำว่าเสาครับ ตอนนี้พี่ก้าวครับ ผมแบบผมอยากทำให้แบบมุมมองไปมุมมองพี่ก้าวได้ด้วยครับ อุ้ย ถึงแคมป์พอดีเลยเอ้ยไม่ใช่ดิถึงที่เซฟพอดีเลย
คนจะขายครับ
อันนี้เอานี่
เอาไปคนละตัวก็แบ่งกันครับ
เอานี่เอาไปลงเอาอันนี้เอาไปคืนค่าหัว
นับครับแวมไพร์มีกี่ตัวครับแบ่งกันครับ
ไปครับ35แวมไพร์มิสะ เอ้ยแวมไพร์มีเดี๋ยวนับก่อนครับมี6ตัวแบ่งกันคนละ3ผมขอฟังนี่ ผมขอฟังนี่ หาเอาป้ายทองไปนะเอาป้ายทุกคนอะ หาเอาป้ายทองไปมันเท่ดี โอเคไหม
คืออะไร
เดี๋ยวดูก่อนคืนหมาป่า
หวานจ้อย
หวานจอย นี่ครับ อะไร3เอง นี่ครับไม่ต้องสนใจน้องผมครับน้องผมยัง อนุบาล2อยู่เลย เดี๋ยวผมไปเอานี่ มีน้ำมันงูอ่ะ เดี๋ยวผมไม่ค่อยใช้ลูกโม่ผมเอานี่มาแทนเลยแล้วเนี่ยผมจะเอาเนี่ยเอาน้ำมันงูดิเฮ้ยหมาป่า จะตาย เกือบตาย เกือบตายครับหมาป่ามาเกาะผมสงสัยผมเป็นคนดังนะครับ คนดังเกินหมาป่ามาเลย โนโนโนครับโนโน มาหาผม อย่ามาหาผมครับผมเกือบเดสมอลเลยแล้วครับตอนนี้ อุ้ยขอบ้างสิครับ บ้างนะครับขอบ้าง เอามาใส่ ทำไมหมาป่ามันมา
ขอครับขอครับ
อ้าว
มากี่3ตัวก็ยังดีครับ
ใช่
โอ้มาแล้ว
เกือบตาย ของเรามีแค่นี้เราไม่ขาย
มีสังกะสีขายไหมครับเนี่ย
ไปดูสิครับ มีลวดเอาไปทำอะไรดีครับ เอานี้เป็นฐานได้ไหมครับเนี่ย เอาหมา2ตัว ครับป่า
ตอนนี้คนมีเงินเท่าไหร่ครับ ผมมี500 ครับ
277 โอ้โห ซื้อกระสุนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เอาทำไม
ผมจะซื้อสังกะสีครับ
โอเคซื้อสังกะสีมาเยอะๆเลยนะครับ
เพื่อที่จะมาแต่งรถเรา
เดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน เอาขยะออก หลังจากที่ใช้มานาน
ครับเกลือมากครับไม่มีสังกะสีครับ
ฮะ
ไม่มีสังกะสีครับแต่มีลวดหนามแต่มีลวดหนามครับ
เอาเขาเตาเผา เอาลวดหนามมาไม่งั้นครับ
เอามา5 อันพอครับ
เอาเยอะๆเลย
2
เอาเยอะๆเลยครับ
3 4 5
เอามา10เลย
6 7
เอาไป9พอเพราะว่านายมีอีก
8 9เอา10ไปเลย
เอานายมีแล้วนายมีอีกอันหนึ่งไง
ช่างมัน
อ๋อ11เอารูปภาพมาแต่งรถครับ วน
เดี๋ยวพี่แต่งลวดให้ดู
นี่เอามาแต่งรถ
นี่ครับลวดตรงอันนี้ติดตรงนี้ครับเพื่อคาร์บอยมันจะมาครับ
นี่ครับเดี๋ยว ในผมติดไปละ
ส่วนตรงนี้ก็ติดตรงนี้ครับ
เอ้ยโอ้โหเก้าอี้ นี่ครับพี่ก้าวสำหรับพี่ก้าวเท่านั้นครับ
ติดรอบรถแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะเอาลวดผมอันนี้ไปตรงนี้ ขอลวดด้วยนะครับ
ลงมาเอาสิครับ
เดี๋ยวผมไปดูก่อน ผมจะซื้อกระสุนก่อน กระสุนปืนทุก เอาปืนนี้ก่อนผมน่าจะใช้อยู่มั้ง ใช้ ผมน่าจะเอาแค่3อันพอ3อันพออันนี้ก็3อัน1 2 3โอเคครับ แค่3อันพออันนี้ก็3นะครับ เอานี่
คุณครับซื้อลวดหนามมาอีกครับลวดหนามไม่พอครับ
ได้ครับได้ครับ เงินผมเหลือน้อยแล้วตอนนี้ อ้าวกระสุนผมเหมือนต้องการอีกหนึ่ง นี่ก็อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง พอเลยครับ เดี๋ยวจะเกิน นี่แค่นี้พอแล้วครับนี่แค่นี้เราก็มีพอแล้ว พี่ก้าวมีเงินนี่ไหม
300
ไม่ต้องเอาถ่านเหรอ
ซื้อมาด้วยก็ได้ มีตังค์เงินอะไรซื้อถ่านในมด
โอเค
มาดูขังรถไฟเอง
นะ
ดูขังรถไฟ
ปิดประตูห้อง
ดู
เปิดประตูห้องทำไม
โอ้โห
เปิดทำไม
จะได้ซื้อมาแค่2 อันอะ
ดูคลิปเลย
ซื้อเกาะไหมพี่เก่า
แล้วแต่
พี่เก่าซื้อให้นั่นแหละ
ไม่เอาอ่ะยัง
แต่มันใช้ในท้ายเกมไง
เขาเมื่อคืนแม่ตกยุงตั้งหลายตัว แม่ไม่ไหนเอาให้
โอ้โหครับตอนนี้รถไฟเราเริ่มหรูหราแล้วครับโอ้ยมดกัดผม พี่ก้าวมาตีฝั่งนี้เลย หรูหราม้าเห่าครับวันนี้ ม้าเห่าหงหงเฮ้ ปิ้ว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 ตรงนี้เลยครับ โอ้โหพี่ก้าว รวยครับ รวยจ้านั่นนะครับมันเนี่ยเฮ้ยมาตีตรงนี้ด้วย2 อันนี่ นี่ตีตรงนี้2 อัน แล้วก็ตรงกลางอีกด้วย1 อัน อยากช่วยอยากช่วย เดี๋ยวผมตีก่อน เฮ้ยไม่ได้ ต้องให้มันพอดี เฮ้ยอันนี้ก็พอดี
เริ่มหมดแล้วครับ
ฮะ
ครับอันสุดท้าย
อ้าวอีกอันหนึ่งล่ะไม่ต้องติดตรงนี้อ้าว
ติดเหลืออีกอันสุดท้ายลวดเอาไปทำอะไร
มีเอาไว้ตรงกลางดิ
กลางไหนกลางนี่
ใช่เผื่อมีตัวมา
ตรงกลางรถไฟหรือตรงกลางตรงนี้
ใช่ตรงกลางตรงนี้แหละ เราก็
เชื่อมไม่ได้เอาได้แล้ว
ได้กระโดดขึ้นง่ายๆเลย เนี่ยไปครับทุกคนโอ้นี่ครับมีเก้าอี้ VIP ด้วยครับเนี่ย
แป๊บนึงครับ ลูกกระตังเหลือครับ
เฮ้ย
ว่าจะซื้อลูกกระสุน
มีเท่าไหร่อ่ะ
100ครับ
โอเคซื้อลูกกระสุน ใจจริงผมก็อยากขอพี่ก้าวนะครับแต่ว่า อันนี้ครับตัง จำกัดครับอุ้ยคืนแวมไพร์หวานเจี๊ยบอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมจะเอาอันเนี้ย เอาไปซื้ออะไรดี
ตอนนี้ซื้อน้ำมันงู
แต่ผมมี2อันแล้วอ่ะ ซื้ออีกอันเดียวซื้ออีกอันเดียว
หรือว่าจะเดินทางไปต่อ
เอ้ยเอามาซื้อเกาะเถอะถ้าแวมไพร์มีเงินพออะ
อาทิตย์
เนาะ
บ่อยดิ
ครับ พอถ่ายคลิปก็เป็นอย่างนี้แหละครับหันหน่อย นี่ครับ
อาเดีย
ผมลองอันนี้ครับเป็นครับ
บอกว่าอะไร
ผมขอตัดก่อนนะครับทุกคนครับนี่ครับผมคุยกับฮานอยเมื่อกี้ครับเป็นอะไรนะครับ
เชิญครับ
ครับครับนี่ครับพูดคำนี้นะครับพูด ปอ
เชิญครับผมนายพล
เอาขี้โมแล้วครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับพูดแล้วครับตอนนี้ครับโมโมแล้วครับตอนนี้
ทหาร ผมว่าต่อยแม่เลยครับ
เอา
คนตีกูใช่ไหมครับ
โอ้ยใหญ่ครับจะพูดคำหยาบจะพูดคำหยาบครับ ตอนนี้ผมเดินเล่นผมเดินเล่นหาแวมไพร์
อันที่โคตรเท่ครับทุกคน
พี่ครับผมขอนะครับ ขอนะครับขอนะครับขอแวมไพร์นะครับพี่
เดี๋ยวรอมันมาอีกเฮ้ยหมาป่ามายังไงครับเนี่ย
อุ้ยขอได้ไหมครับหมาป่า
อีอ้วน
เดี๋ยวลงคนซื้อเกาะครับ
โอเคซื้อก่อนให้ผมด้วยนะถ้าคุณเอาอ่ะ
กระตังจะพอไหมก่อนครับ
ไอ้ขอหน่อยไม่งั้นคุณเอาสมุนเลยแล้วเอาแล้วก็ซื้อให้ผมด้วย อ้าว ผมลื
หรือว่า
มใส่ฐานเริ่มเกม ไปถึงอันที่ไม่ได้ซื้อ
ขายมันไพ่ 22ตัว
ไม่ ต้องใส่หรอกมั้งครับผมจะเอามากองรวมไว้ เดี๋ยวตัดไปตอน EP 5นะครับบ๊ายบาย ไม่รู้ว่าใช่ EP 5นะครับบ๊ายบาย
ครับกระเป๋าเต็มแล้ว
เดี๋ยว